อะไรนะครับ <laughs> ครับ คือจริงๆนักเรียนที่มาเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทำงานแล้วครับ เอ่อพวกนักศึกษาก็มีน้อยครับ แล้วก็ เรื่อง Money Management จบเนาะ เรื่องอีกอีกอันหนึ่งก็คือ Leverage นะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ Bollinger Band นะครับ คือในเว็บนะครับมันมีคลิปพวกวิดีโอที่ผมเคยสอนไว้แล้วก็บันทึกไว้นะครับ ลองเข้าไปดู
โฆษณาเว็บเลยครับ
เว็บ Thai Forex School นะครับ
เขียนเลย
เขียนเลยเออ
โปรโมท
ใจไม่แก่ไง
อ่า เดี๋ยวเราจะทำเชียงใหม่เป็น number one ของประเทศมีนักเทรดเยอะที่สุด ที่ lost เยอะที่สุด
ไม่รวมเทรดเดอร์ที่
ติดดอยดิ
loss ใช่ไหมพี่
อยู่ที่สูงไง เราอยู่ที่สูง
ดอย
เรื่องเอ่อระบบเทรดที่ผมเห็นในกราฟทุกคนก็จะเป็นเอ่อมีระบบ moving average ใช่ป่ะ แล้วก็มี Bollinger Band การใช้ moving average แบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็น moving average อันนี้เป็นราคานะครับ เวลาที่เราดูอ่ะ เราก็ไอตอนที่มันอยู่ตรงเนี้ย เราไม่ต้องไปเทรด ให้รอให้รอราคามันขึ้นมาแตะเส้นตรงเนี้ยครับ ค่อยเทรด ถูกไหมครับ รอมาแตะเส้น แตะเส้นแล้วต้องให้มันกลับก่อนแล้วค่อยเทรด แตะแล้วให้กลับตรงเนี้ยครับ แล้วค่อยเทรดลง เทรดลง uptrend เหมือนกันครับ uptrend ก็รอย่อ ย่อมาตรงนี้แล้วก็ buy ขึ้น ย่อมานี้ก็ buy ขึ้น อันนี้คือหลักการง่ายสุด แล้วเราจะดูยังไง เราจะรู้ได้ไงว่ามันมึงจะกลับจริงๆตรงเนี้ย
ต้องรอให้มันกลับก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับรอมันกลับก่อน ถ้าไม่ไม่รอมันกลับก็เข้าแม่งเลย buy เลยอย่างเงี้ย คือมันก็มีวิธีดูครับ ดูพวกรู้จักเอ่อ เราเทรดมากันนานยังครับ
ไม่นาน
ไม่นานใช่ไหม เคยเห็นเอ่อแท่งเทียนที่มันมีไส้ยาวๆไหมครับ
เคยครับ
เออเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม นี่ไม่รู้กันเลยเลยเนี่ย
ไส้เทียน
แท่งที่มันมี body เล็กๆอะครับ แล้วก็ มี
โดจิ
เออเรารวมไอ้พวกนั้นอะ เราไม่เรียกว่าเป็น doji หรือว่าอะไรอะตรงเนี้ยเราเรียกว่า pin bar ครับ รู้จักไหม pin bar คุณไหมครับ pin bar ให้สังเกตเอ่อตะปูอะครับ
เหล็กกล
เป็นตะปูหงายตะปูคว่ำก็ได้
เหล็กกล
อย่าแปล
ถ้า เป็นอะไรวะ
เหล็กกล
เหล็กกลเหล็กกล
เหล็กกลเหรอ
เหล็กกล
อย่าแปลทุเรศ
เลโซอะไรวะ pin bar ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นแบบเนี้ย
เหล็กกลครับ
มีหางยาวๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีตัว body เล็กๆอยู่ด้านบนแบบเนี้ย ให้เอามาใช้กับ uptrend เนี่ย ถ้าเกิดถ้าเกิดตรงเส้นพวกเนี้ยครับ คือราคาย่อราคาขึ้นไปใช่ป่ะ มันย่อมาใช่ป่ะ แล้วเกิดสมมติว่ามันทะลุเส้นมาแล้ว แต่ว่า ราคามันยังไม่ปิด เรารอให้ราคามันดีดตัวขึ้นไปก่อน เราปิดแบบ pin bar อย่างเงี้ย ปิดแบบ doji อะครับ ที่มีหางยาวๆ เราค่อยเข้าออเดอร์ ไม่ใช่ว่าเราเห็นมันทะลุมาแล้ว มันชนแล้วเราเข้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือเสี่ยง อ่าใช่ครับ รอพวก pin bar
สีอะไรก็ได้เหรอ
สีอะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็หลักการง่ายๆ ขาลงเหมือนกันครับ ขาลงก็ เนี่ยครับ เป็นตะปูคว่ำอะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆ อันนี้ไม่ไม่ต้องดูอะไร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Bollinger Band นะครับ จริงๆ หลักการพวกนี้มันมีในพวก YouTube นะครับ Bollinger Band เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีสามเส้นถูกปะ สามเส้นก็คือ เส้นบนเนี่ยครับ ถ้าเอาตามทฤษฎีจริงๆก็คือ เขาจะเรียกว่าเป็นเอ่อ upper band เส้นเส้นกลางจะเรียกว่า pivot นะครับ เส้นเอ่อเส้นล่างจะเรียกว่า lower เวอร์นะครับ Bollinger Band ใช้ได้สองสองตลาดคือตลาดที่เป็น sideway กับเทรนมันจะใช้ไม่เหมือนกัน sideway ก็คือแบบนี้ คือ sideway ถ้าเจอตลาดแบบนี้คุณสามารถ ใช้ Bollinger Band เนี่ยครับ buy ที่ตรงนี้ sell ที่ตรงนี้ buy ที่ตรงนี้ คือเล่นเล่นอยู่ในกรอบได้ คือเล่นแบบข้าง sell ด้านบนแล้วก็ buy ด้านล่างได้ แต่ถ้าตลาดมันเป็นเทรนคุณจะเล่นแบบนี้ไม่ได้ เคยสังเกตไหมครับ ราคาทะลุ Bollinger Band เส้นบนขึ้นไป เรา sell แล้วมันขึ้นต่อ ถูกไหม ถ้ามันเป็นเทรนนะครับ ให้มันให้มันย่อมาที่เส้น pivot ถ้าเป็น uptrend ก็คือรอย่อที่เส้น pivot แล้วค่อย buy ขึ้นไป เนี่ยครับ รอย่อที่เส้น pivot ตรงเนี้ย แล้วก็ buy ขึ้นไปอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
โอเคไหมครับ
อันนี้คือลักษณะ sideway ใช่ไหมครับ
คือเทรนครับ
อ๋อคือมันเป็น uptrend ใช่ไหมครับ
ใช่ คือเป็น uptrend
Downtrend ก็ลักษณะ
ถ้าเป็น downtrend ก็เหมือนกัน ให้มันทะลุลงมาก่อน แล้วก็รอมัน
รอมัน
ดีดตัวขึ้นไปที่ pivot
รอมันถึง pivot ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วไอ้ตัว Bollinger Band มันจะบอกเราบอกความแข็งแรงของเทรนถ้ามันเกาะเส้น สมมติว่าถ้ามันเกาะเส้นล่างเนี่ย มันหมายความว่ามันเป็น strong trend ละ เริ่มเริ่มเป็น strong trend ตอนแรกๆอ่ะ ถ้าเป็น sideway อ่ะ ราคามันจะ sideway ก่อน แล้วก็ไอ้ตัว Bollinger Band มันจะบีบเข้าหากัน ครับ บีบเข้าหากัน ตรงนั้นนะครับ อย่าไปเล่นครับ อันตราย เพราะว่าเราไม่รู้ทิศทางที่แน่นอน ถูกไหมครับ คือเราต้องรอให้มันเกาะเส้น เส้นบน หรือว่าเส้นล่างก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยเข้า ถ้ามันเกาะเส้นบน เริ่มเกาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรา buy ถ้ามันเริ่มเกาะเส้นล่าง ก็ให้เรา sell พอแต่ถ้ามันเกาะนานแล้ว เกาะลงมาเรื่อยๆครับ อย่าไปเข้า ต้องรอให้มันดีดก่อน ดีดไปเส้นกลาง ครับ แล้วก็ค่อย sell ลงมา ถ้าเป็น downtrend นะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆของ Bollinger Band คือเราต้องเลือกใช้ด้วยว่า indicator ตัวไหนเหมาะกับ trend indicator ตัวไหนเหมาะกับตลาดที่เป็น sideway ครับไม่ใช่ว่า เอา Bollinger Band ไปเล่นตอนตลาด ที่เป็นเทรนดูแบบว่ามันทะลุด้านบนแล้ว sell อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็คือเสียครับ เอา stochastic เราจะเห็นว่าเมื่อกี้นี้ พี่อะไรนะ พี่ถามว่าเฮ้ยทำไม sto มันขึ้นไปด้านบนแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย เราจะทำยังไงถูกไหมครับ อย่างเงี้ยหมายความว่าเป็น strong trend ถ้าถ้ามันเกาะอยู่ด้านบนแบบนี้ครับ แบบนี้คือ up trend up trend คือรอให้มันเกาะไปก่อน รอให้มันย่อมา ถ้าเราดูเฉพาะ Sto รอย่อก่อน ส่วนใหญ่แล้ว Sto ครับมันเป็น oscillator ที่ที่เร็วที่สุดในบรรดา indicator เพราะฉะนั้นมันวัดการแกว่งของราคาได้แค่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งร้อยมันก็จะขึ้นไปอีก ไอ้ตรงนี้เราสามารถเซตค่าได้ครับ ว่าให้มันมีเอ่อเขาเรียกว่าให้ให้มีเลเวลเท่าไหร่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอาจจะเป็นศูนย์ถึงสองร้อยอะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้แค่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยครับ แล้วก็มีเขาจะแบ่งโซนเป็น ยี่สิบ ก็คือ oversold แปดสิบ ก็คือ overbought ห้าสิบ คือ pivot ครับ ต่อไปเรื่องอะไรนะพี่
อ๋อ เรื่อง
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ไม่มีละ
ครับ
ก็ที่เหลือจะน่าจะเป็นคำถามที่ผมที่อยากผมก็อยากรู้ด้วยแล้วก็อยากอยากฟังด้วยก็คือคือมีมีคนถามหลายคนเนาะแบบเราเล่น Forex ปุ๊บหลายคนกังวลว่าเฮ้ยในเมื่อเล่นปุ๊บเงินมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่องภาษีเนี่ยอ่ามันจะเป็นอะไรยังไงแล้วจากคนที่มีประสบการณ์เขาเขามีการวางแผนแล้ว
โอ้ยเรื่องภาษีเหรอครับ ถ้า
เบื้องต้น
มีเงิน มีเงินไม่ถึงวันละล้านก็ไม่โดนแล้วพี่
ตอนนั้นก็เคลียร์เนาะเพราะหลายคนถามว่าเฮ้ยมัน ก็คือเงินตัวเองมีในพอร์ตเท่าไหร่ร้อยเหรียญ
ร้อยเดียวเอาละ
ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวล
ก็วิธีการเล่นให้ได้กำไรนะครับ คือเราอย่าไป compound หรือว่าทบต้น คือเราได้กำไรเท่าไหร่ให้เราถอนออกมาเลย สมมติว่าเรามีทุนร้อยเหรียญเนี่ยครับ อาทิตย์หนึ่งเราเทรดได้เท่าไหร่เราก็ถอนออกมาเลย เราไม่ต้องไปแบบว่าไปทบต้นให้เงินของตัวเองสูงขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ครับมันเป็นข้อเสีย มันจะทำให้เราแบบว่าพอเงินเยอะขึ้นนะครับ ความโลภเราเยอะตามเงินถูกไหมครับ แล้วเราจะลงล็อตเยอะขึ้น แล้วเราก็เสียหมด
คุณไหมคุณคุณไหม
อ๋อผมเคยมาแล้วครับ เป็นสิบรอบแล้ว <laughs> ก็เอ่อหัวใจหลักในการเทรดนะครับ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ก็คือความอดทน บวกวินัยครับ ลบความโลภ อันนี้คือหัวใจหลักของการเทรดนะครับ ความอดทนคืออะไรอ่ะ คือคุณรอได้ไหมอ่ะ ถ้าคุณใช้ระบบเทรดเนี่ย มีมุเอ่อมี moving average เส้นหนึ่งร้อยเส้นสองร้อย คุณรอได้ไหมอ่ะ รอให้ราคาขึ้นมาตรงนี้ได้ไหมครับ <laughs> ตรงนี้ครับคือความอดทน ถ้าคุณอดทนรอได้แล้วรอให้ราคามันกลับตัวแล้วคุณ sell เนี่ย แสดงว่าคุณมีความอดทนละ ราคาลงมาปุ๊บ อ่า แล้วคุณก็ อ่า take profit แล้วรอใหม่อีกรอบหนึ่ง คุณสามารถรอได้ไหม ส่วนใหญ่รอไม่ได้ เฮ้ย
รอจะคัน
มันไกลเส้นละ กูบายแม่งเลย
ขอคันซะหน่อย
ขอสักนิดเถอะ ก่อนนอนอย่างเงี้ย เออ ก็อันนี้คือความอดทน เราสามารถรอได้ไหม สอง วินัยครับ ก็คือการทำซ้ำ ทำซ้ำอยู่บ่อยๆ เรามีความอดทน แล้วก็ทำตามระบบเทรดของเรา ทำตาม plan trade money management นะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ของเราคืออะไร เราก็ต้องทำแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ระบบเทรดที่ใช้อยู่ครับ คือมันดีทุกระบบอยู่แล้ว อย่างพี่เขาสอนเนี่ยครับ มันเป็นระบบที่ดีอยู่แล้ว มันเป็นระบบที่ง่ายที่สุด ไม่ต้องไปดูอะไรเลย แต่คุณจะทำได้ไหมล่ะกับระบบเนี้ย ถ้าคุณไม่มีวินัย เนี่ยระบบเนี้ยมันคือง่ายที่สุดแล้วครับ เราไม่ต้องไปดูอะไรเลย ไม่ต้องไปใส่สี ไม่ต้องไปหาระบบเทรดที่มันบอกสัญญาณ alert buy sell อะไรเงี้ย นี่คือพื้นฐาน แล้วก็ความโลภครับ อันนี้มันห้ามกันไม่ได้เนาะความโลภ ทุกคนมีความโลภก็คือโลภมากโลภน้อย คือถ้ามีตัวนี้มาก ไอ้ตัวนี้ก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ ครับ เราควรจะรู้ว่าจุด จุดที่เราควรจะทำกำไรอยู่ตรงไหน จุดขาดทุนอยู่ตรงไหน ถ้าใช้อย่างเช่นใช้ moving average นะครับ ถ้าราคามันทะลุเนี่ย อย่าเพิ่งไปคัด ส่วนใหญ่แล้วราคาทะลุไปครับ มันจะย้อนกลับมาทดสอบ เส้นที่มันเคยทะลุไป คือคำว่า retest นะครับ ย้อนกลับมาทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้าน ถ้าเราเจออย่างเงี้ย ราคาขึ้นมาปุ๊บ ทะลุแนวต้าน อันนี้เป็นเส้นแนวต้านเนาะ ส่วนใหญ่แล้วครับ มันจะย่อลงมากลับ กลับมาทดสอบเส้นนี้ เส้นนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับ ถูกไหมครับ คือให้เรารอดูตรงนี้ครับ สมมุติว่ามันทะลุไปแล้ว เราเซลล์ตรงนี้ แล้วมันทะลุปุ๊บ แล้วมันย่อมาครับ ย่อมาเนี่ย แล้ว เฮ้ย เราดูแล้วมันไม่ผ่าน เราค่อยคัดทิ้ง บางทีบางคนตกใจครับ เห็นราคาแบบว่าทะลุขึ้นไป เอ้ย ตัดเลยครับ แล้วมันรูดลงมา
ก็ได้
ครับ
คิดใจ
ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก
พี่ครับควรจะถือยาวเกินวันไหมครับ
เอ่อ เทรดเดอร์มันแบ่งออกเป็น day trade swing trade scalping ชอบแบบไหนอ่ะ
Scalping นี่คืออะไร
scalping ก็คือเล่นสั้น อย่างพี่เขาเล่นสั้นเอาหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญทองเนาะ เราออกก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนล็อต นี่คือ scalp
เข้าเร็วออกเร็วนะ
day อ่า นี่คือ scalping แต่ถ้าเป็น day trade ก็คือเข้าภายในวัน ก็ออกภายในวันนั้น
แล้ว
ถ้าเป็นสวิงก็คือมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณ swing time frame ไหน อย่างที่เล่นกันก็คือ สิบห้า นาที ถูกไหมครับ สิบห้า นาทีก็เล่นสวิงภายใน สิบห้า นาที วันหนึ่งสวิง สิบห้า นาทีก็จะมีประมาณ สามสี่ สวิง รู้ใช่ไหมว่าสวิงคืออะไร
คืนนะครับใช่ไหม
ใช่ สวิงคือ wave อันนี้คือ swing up swing down swing up ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเราเลือกสวิงอะไร
แล้วอีกเรื่องคือเราควรจะตั้ง stop loss หรือว่า take profit นะครับควรตั้งไว้ก่อนเลยหรือว่า
จริงๆ ถ้ามีเวลาอยู่หน้าจอก็ไม่จำเป็น เราเราโฟกัสที่ราคาของเรา มันมีเทคนิคการเทรดแบบ เราจะดูเป็นแท่งต่อแท่งเลยก็ได้ เป็น bar by bar เห็นทุกแท่งเลยก็ได้ โฟกัสกับมันว่าเราเรามีเวลากี่ชั่วโมง ลองดูครับ
ก็ผมได้ความรู้แบบ advance ผมบอกว่าวันนี้ใครไม่มาก็จะพลาดโอกาสได้ความรู้ใหม่ๆ ที่สำคัญอยากให้อาจารย์แม็กโฆษณาของ นิดหน่อยนิดหน่อยเผื่อใครอยากรู้เยอะกว่านี้เพราะว่า
อ๋อเข้าไปดูใน YouTube ก่อนครับ เข้าไปดูใน Thai Forex School แล้วก็ค่อยตัดสินใจแล้วกันครับ เพราะว่าผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการสอนเทรดไว้เยอะมาก YouTube นะครับ ช่อง YouTube e u dot com slash my professional trader ครับ เคยไปอ่านบล็อกนี้ไหมครับ ไม่เคย
บอกส่วนตัว
ใช่ อันนี้เป็นบล็อกบล็อกของผมครับ My Professional Trader แล้วก็ Thai Forex School
เก้าเก้า
เก้าเก้าครับ
เก้า professional trader
เก้า Professional
Search Forex คืออะไรครับ ใน Google ก็เจอ Thai Forex School กับบล็อก โอเคเนาะเลือกต่อไหม
ไม่มีอะไรครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์แม็กนะครับที่มาให้ความรู้ใหม่ๆกับเราเรื่องของวันนี้ตบมือให้หน่อยครับ